ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับไอเดียหรือเทคนิคนะครับการใช้ตะเกียบที่เราไปกินตามร้านอาหารนะครับ มันก็จะมี2อย่างก็คือตะเกียบแบบที่เป็นใช้แล้วทิ้งนะครับ กับตะเกียบที่เป็นมาตรฐานก็คือ ใช้แล้วก็เก็บไว้เพื่อที่จะ ใช้ได้ต่อนะครับ ส่วนตัววันนี้จะมาอธิบายในส่วนของตัวใช้แล้วทิ้งนะครับ ตัวใช้แล้วทิ้งเนี่ยก็จะมีลักษณะนะครับขีด2ขีดนะครับด้านนี้ ประโยชน์ของตัว ใช้แล้วทิ้งเนี่ยเขาทำมาเพื่อนะครับ ที่จะเอาไว้หักนะครับ หักแล้วก็วางในส่วนของตะเกียบเวลาเรากินเสร็จนะครับ แล้วก็ จากที่เราใช้ช้อนนะครับ ซดน้ำแกงนะครับ หรือน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ตัวนี้ก็จะ วางพักเพื่อที่จะวางตะเกียบนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับเขาจะหักนะครับ เขาจะหักออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ กับวางนะครับ แล้วก็จะวางตะเกียบแบบนี้ เพื่อไม่ให้ตะเกียบเนี่ย ไปโดนโต๊ะหรือโดนคราบสิ่งสกปรกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ อธิบายในส่วนของการใช้ตะเกียบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ